คุณผู้ฟังเคยดูหนังกลางแปลงไหมครับ แล้วเคยคิดไหม ว่าหนังกลางแปลงนั้นไม่ได้ฉายให้คนดูอย่างเดียว
ใช่ครับ เพราะที่จังหวัดพิจิตรมีการฉายหนังกลางแปลงให้ ผีดู
ฟังไม่ผิดครับ ผีดูจริงๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุสานมูลนิธิพิจิตรทุกปีในช่วงตรุษจีน จะมีการตั้งจอหนังกลางแปลงขนาดใหญ่ ฉายให้วิญญาณบรรพบุรุษ และผีไร้ญาติได้ชม
ความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนมองว่า การทำบุญให้ผีไม่ใช่แค่การไหว้หรือเผากระดาษเงินกระดาษทองเท่านั้น แต่การให้ผีได้ดูหนัง ได้ฟังเสียง ได้ร่วมสนุก ก็เหมือนกับเป็นการเปิดโลกให้พวกเขาอีกครั้ง
ฟังดูเหมือนจะอบอุ่นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้จบแค่ตรงนั้น เพราะมีคนเคยเจอบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ลมพัดหรือเสียงดังจากลำโพง
มีพยานหลายคนเล่าว่า ขณะที่หนังฉายกลางคืนอย่างเงียบงัน ท่ามกลางหลุมศพนับร้อย มีชายชราแต่งกายด้วยชุดจีนโบราณ ยืนอยู่หลังจอหนัง นิ่งเงียบ ราวกับกำลังจ้องดูภาพยนตร์ที่เคยดูเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีญาติ ไม่มีชื่อบนหลุมศพ และที่น่าขนลุกคือ พอหนังจบ ชายชราคนนั้นก็หายวับไปกับสายลม ราวกับไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นเลย
คนในพื้นที่เชื่อว่า วิญญาณของเขาคงเฝ้ารอวันนี้มาทั้งปี เพื่อจะได้ดูหนังเรื่องโปรดอีกครั้ง แม้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม
ผมลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าเราอยู่ในสุสานกลางคืน ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ จากคนดูที่ไม่มีตัวตน หรือรู้สึกว่ามีใครกำลังนั่งข้างๆ ทั้งที่เก้าอี้ว่างเปล่า
คำถามคือ ถ้าคุณได้ไปดูหนังกลางแปลงที่สุสานพิจิตรแล้วมีคนแปลกหน้ามานั่งข้างๆคุณ คุณจะกล้าหันไปมองหรือเปล่า
หรือคุณจะนั่งดูต่อ และภาวนาให้เขาไม่ชวนคุย
ตรุษจีนปีนี้ ถ้าคุณผ่านไปจังหวัดพิจิตร อย่าลืมแวะไปดูหนังกลางแปลง แต่อย่าลืมมองข้างๆคุณด้วยล่ะ ว่าใครมาดูด้วย
แล้วพบกันตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้ และอาจไม่อยากรู้ถ้าอยู่คนเดียวกลางคืน
นี่คือรายการเล่าความเงียบในความมืด เพราะบางครั้งความเงียบที่สุด คือเสียงของคนที่ไม่มีตัวตน